FC ไปเบิ่งมันอยู่ตุงปุงอยู่หม่องใด73ตรงและสำนักอยู่ไข่แอดประสันคุณพิสมัย ไปเบิ่งหนองซะก่อน
แม่นอยู่จ้ะ
ไปเบิ่งหนองซะก่อน อยู่วางใดล่ะพี่น้อง
บ่แม่นคลองอยู่น้ำนั่นบ่แต่ว่าตอนเฮาไปถ่ายหลวงพี่อันหลวงพี่ตีเพิ่นอยู่กุฏนั่นมันสิเป็นห้องน้ำอยู่แล้วบ่นะ
ไปนำไปเบิ่งทางรถเพิ่นออกเขามาใส่นี่พุ่น ยางนำทางไปก่อน มองตุงปุงอยู่ใส่กับปูว่า
นี่เด้ตุงปุง
มันมีสอง
เอาซองเบิ่งก่อนพี่น้อง
ตุงปุงเอาหาซองเบิ่งดูผู้ใดสิเห็นตุงปุง
เอาเห็นบ่ครับ56คือจังปูทุดงเว้าเมื่อเช้านี่ รถใด ก็ลงเลยจ้าให้แฟนเพจคัดเอาเองว่าสั่นป้าสุ เห็น56บ่พี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหมองห่วยเพิ่น
เบิ่งจังซี่เฮาโตเห็นตัวเลข
ของเพิ่นอยู่ก่อน แต่เพิ่นมาทางไหนเพิ่นคือแดวขึ้นมาว่าไว้จุดนี้
เบิ่งเห็นหาอยู่หม่องใดค่ะ เอาเบิ่งแอดสิตั้งกล้องไว้ จะเห็นตามที่ปูเพิ่นแต่ว่าในนั้นเพิ่นว่าอยู่เลยหม่องเพิ่นทาแป้งหน่อยหนึง หม่องใดเนาะค่ะเป็นมันสิเป็นตาไม้ อันนี้บ่รู้ว่า เป็นตาไม้บ่เนาะค่ะ
มาหาลูกไปเข้าฝันคนในบ้านจ้ะ แต่ว่าเป็นเด็กน้อยที่ตามที่แยกเมืองข่าว เป็นเด็กน้อยไปเข้าฝันบอกว่าหนาวอยากขึ้นมาหาลูก ลูกคือสบายเงินกับสบายทอง
เห็นบ่ครับ
อันนี้เพิ่นก็เลยให้นักประดาน้ำไปงม
นี่ขึ้นมามือว่านนี่นะครับ วันที่5แต่ว่าบ่ได้มาถ่ายถ้ำนะครับ ติดธุระกรุงเทพนะครับ <coughs> ติดธุระกรุงเทพไปรับอันนี้พี่น้อง นี่ ไปรับอันนี้นะครับ มือว่านนี่เลยบ่ได้มานะครับ นี่
มาเมื่อวานเพิ่นก็เลยทำพิธี
นี่
อัญเชิญขึ้นมาบวงสรวงแล้วก็ เอารถแมคโคร
นี่ครับ
เอารถแมคโคร
นี่ไปรับอันนี้ครับ
เอาขึ้นมานี่ค่ะมาต่อกัน
ก็เลยบ่ได้มาก็เลยมามือนี้ก็เลยเงียบ
อ้าวอันนี้เป็นคือมือเด็กน้อยแต่นี่แม่นบ่
เอ้าก็ยังว่าเบิ่งอยู่เนี่ยหน้าเบิ่งอยู่นี่ มือเด็กน้อยเด็กน้อยคือสิมือน้อยแต่ว่ามือ
มือเด็กน้อยเพิ่นให้เด็กน้อยมาลูบเบิ่งส่ง เพราะว่ามันเป็นมือเด็กน้อยล่ะหั่น
ว่าเฮาง่ายจังซี่นะจ๊ะ
เฮ็ดจังใดเฮาก็บ่รู้เนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้เห็นมากกะ มันก็ขึ้นมาแล้วแต่ว่า ยังซุ่มๆอยู่
งามนี่บ่งาม งามหนึ่งที่เห็นอยู่ในข่าวมันสิเป็นน้อยกว่านี้อยู่
บ่มันกราบอันข้อแขนเนี่ย
แม่นตกกาบในลายจะเห็นนั่นตกกาบที่ปูว่า
นักประดาน้ำเขาเจ้าเอาขึ้นมาก่อนนะแม่
อาจจะญี่ปุ่นบ่
เอาเบิ่งแล้วก็ค่อยถ้าไปเบิ่ง
วันนี้นักประดาน้ำ
เลขทะเบียนแมคโครเลขทะเบียนรถเทรลเลอร์นะครับ
แมคโครแม่นบ่
เลขแมคโครมาเลขแมคโครนำเทรลเลอร์นำนะครับ
เพิ่นเป็นมุมเบิ่ง
เห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์เอาเด้อครับเด้อคอมเมนต์มาแน่นะครับ จดเอาเขียนเอา
เห็นบ่ค่ะ
ตาใครตามัน
เห็นตัวเลข
ดวงใครดวงมันนะครับ
น้ำมุมเบิ่ง
ยังใหม่ๆซุ่มๆหมาดๆอยู่พี่น้อง
ไปเบิ่งทางน้องแล้วก็ทางปูเนาะค่ะไปเบิ่งเพื่อจะเห็นปูนะคะไป
มีฮอด ไป
ไปให้ห้าไปทาง
ไปย่างไปน้ำกันรถแล้วนี่
นี่แต่หมายเลข
อันนี้เป็นหมายเลขโทร
หมายเลขโทรนี่แล้วครับนี่ คือ8หลายแต่ละ0886861688จุนี่พี่น้อง
แอดเว้าผิดเนาะหมายเลขทะเบียนรถ
เลขท้ายบัตรพ่อเลขหยังว่าสั้นอ้าวมาขึ้นมายากอยู่กับเลขบัตรพ่ออีกละบาดนี่คุณบุภางานเนตรเอาวันที่5ก็แล้วกันนะครับ บัตรก็ออกวันที่5นะครับ
รถแมคโคร
เพิ่นกับแม่ตะเคียนก็ขึ้นมาวันที่5คือกัน05พี่น้อง
แม่นหยังบาทนี่
น้องเมียนกระทักมาเมื่อคืนนี่อ้าวอันนั่น
อันนี้วันที่5เพิ่นเอาขึ้นแอดให้5ไปรับบัตรกับวันที่5คือกัน05ซะเนาะคนคือเหรียญหลายถึงงวดวังหันพี่น้อง อย่าลืมเด้อนะครับ
ทะเบียนรถแมคโครบ่เห็นเห็นแต่เลขตัวนี้ล่ะเห็นอยู่เห็นแต่เลขโคเนาะแต่เลขโคบ่นี่
เรียนเลขโทรนี่แท่นเลอเพิ่นเอาใส่แท่นเลอมานะครับ นี่ แท่นเลอขั้นนี้แหละครับ ที่แกคุณแม่มาแม่ตะเคียนเอ้านี่เดี๋ยวเพิ่นเอาห้องรอไว้นี่
ห้องหน่อย
บ่มันท่อนนี่บ่เพิ่นเอาห้องรอไว้นี่
หน่อยโพดบ่แม่นดอก
บ่
แต่ว่าน้อยดิ
บ่ห้องได้นั่น
น้ำมันแตก แต่ว่าตัวเลขงาม เลขทะเบียนรถงาม
173เนาะ
173นี่งามเลยชุดนี้แหละ
เอาแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ้งนะครับ ไว้เถอะคันมันออกแล้วคันบ่ได้ซื้อก็เถอะห้องว่าเสียดาย
ทะเบียนงาม
เอาแคปตัวเลขไว้นี่ก่อนแล้วก็ไปฟังจากปาก ผู้เพิ่นรู้เพิ่นเห็น
บ่แม่นนั่นบ่น่า
ผู้เพิ่นอยู่ในพิธีของเมื่อวานนี้นะครับ
มันสิเป็นกับกา
แค่ไว้เด้อครับพี่น้องครับ
ไป ลงหนองลงหนอง
ไปทางใดเฮา
เห็นอันนักประดาน้ำเพิ่นงมขึ้นมา
แต่ว่างาน ใหญ่อยู่เดะเนาะนี่เพิ่นมีโรงทานมีหยังซี้แหม
ใหญ่แล้วเมื่อวานนี่มีอันเจ้าภาพ
งานใหญ่
เงียบเลย
มีเจ้าภาพมาทำพิธีว่า
งานใหญ่อยู่มีคนหลายมีโรงทานหลายหมอง
โรงทานไข่กราวัดป่าสุทธาวาสนะ เพิ่นมีฮอดโรงทานไข่โรงทาน จะได้มื้อเดียวกันตรงกันแท้เนาะ
มือเดียวกัน
ทางไปศึกษา
นี่ล่ะรถเครนต้องลงมานี่ได้ รถอะไรรถอันนี้ ต้องลงมาทางนี้น้องต้อง
โอ้ยพระอาจารย์อยู่ตัวนี้กรรมการครับพระอาจารย์ครับ บ้านนี้นะครับ ทางวัด เห็นอยู่ในข่าว ก็เลยอยากมาขอรายละเอียดจากพระอาจารย์เนี่ยได้บ่ครับ พี่น้องท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับทักแชท add ไลน์มาตามเบอร์นี้ได้ครับเด้อกินแล้วปึ้งปังปึ้งปังมีเหือมีแห้งพี่น้องครับแอดเฮฮาพารวยกินเป็นประจำนะครับหลายกระปุกแล้วนะครับ กินแล้วมีเหี่ยมีแห้งพี่น้องเอ้ยจะมันดีคักดีแน่นะครับสนใจทักแชท add ไลน์มาตามเบอร์นี้ได้ครับเด้อนี่ครับ
ข้อยก็บ่ฮู้ปานใดว่า
ได้ซ้ำใดก็เอา
ก็หูเข้าๆบ่เนาะ
ข้าวๆจักน้อย เพื่ออะไรยังไม่เฮ็ดข้าวให้พี่ให้น้อง ได้เห็นได้หูน้ำนี่แหละครับ
บวงสรวงอัญเชิญ งาตะเคียน ส่วนที่เหลือ
ครับ
โอ้เป็นส่วนที่เหลือบ่ครับ
เป็นส่วนที่เหลือ ขึ้นมา ว่าก็คือว่าน่ะเนาะความเชื่อของแต่ละคนเนาะ
ครับ
ครับผม
ว่ามีดวงจิตดวงวิญญาณเฮาก็บ่ได้นี่บ่ได้ลบหลู่แล้วก็บ่ได้ให้ งมงาย
ครับผม
ครับ
เพื่อให้เป็นแนวทาง
กราบนมัสการค่ะ
ความเชื่อและความศรัทธาจ้าสาธุ ญาติโยมเขาเจ้าก็ได้นี่เขาไป เข้าฝันว่าซั่นดอก
ครับ
เข้าฝันเพิ่น
เข้าฝัน ญาติโยมบ่ครับคือจังได
แม่นว่าให้มาเอาขึ้นแน่ หนาวว่าซั่น
ครับ
ประมาณนั้น แต่ว่าท่อนใหญ่นี่เอาขึ้นมาได้ เกือบ10 ปีแล้วล่ะ
ท่อนใหญ่ ครับ
ท่อนที่อยู่นั่นล่ะ
ครับ อันนั้นคือท่อนต้นท่อนกกแม่นบ่ครับ
แม่น ส่วนที่เหลือก็ส่วนที่เอาขึ้นมานั่นล่ะ
ครับ
แล้วก็เป็น งาเป็นยอดบ่ นั่นล่ะส่วนที่เหลือ
ครับ ท่อนปลายแม่นบ่ครับนั่น
แม่นท่อนไป
ท่อนปลาย ญาติโยมฝัน คือว่าเป็นเด็กน้อยว่างสิบ่ฝัน ผมฟังในข่าวเขาจังไดครับ
มันก็ไปกระทบหลายคน
ครับ
เพิ่นไปหาหลายคนเพิ่นไปต้องหลายคนบ่ค่ะ
แม่นก็สิเป็นสายบุญมันล่ะเนาะ
ค่ะ
ครับ
ฝันเกี่ยวหลายคนในหมู่บ้านนี่บ่จ้า
ก็ คนในอำเภอก็มี คนทางไกลก็มีจังซี่นะ
ปาด อยู่ไกลๆก็ไปหาเพิ่น
แม่น
ผู้ที่
บ่แม่น
ผู้เพิ่น
สัมผัสได้
แม่นผู้เพิ่นสัมผัสได้
บ่แม่นเฉพาะบ้านนี้ติครับ
แม่นส่วนมากก็ทางไกล
ครับ
แต่ว่าผู้เฒ่าเก่าผู้เขาเจ้าเคยเห็นอยู่ในห้วยก็ เขาเจ้าเคยเห็นอยู่นะไม่
อืม ใช่ละ
อืม
แต่ว่าก็
ค่ะหอยน้องอยู่หม่องใดค่ะ
อยู่ทางหลังนี่ล่ะ
โอ้นี่
ย่างลงไปนี่ก็แม่น
รถแมคโครมานี่บ่ค่ะเมื่อวาน
แม่นรถแมคโครก็ลงมานี่
เพิ่นลงไปทางใดครับลงไปช่อง
ลงไปนี่ก็เลี้ยวซ้ายลงไปนี่
นี่ได้เนาะ
ครับ
สิไปอยู่โซนพุ่น มุมวัดทางพุ่น
อืม
มุมวัด
เพิ่นต้องเก็บขึ้นมาหมดล่ะ
แถวนั้น แต่ว่าก็
เอาตัวเลขให้พระอาจารย์ได้ยินข้าหูจักหน่อย
ได้ยินเพิ่นว่าจังไดคะพระอาจารย์
ฝาก เดี๋ยวเราค่อยไป
ก็สู่ฟังซื่อๆดอก
เมื่อพระอาจารย์สิเขียนให้พระอาจารย์เขียนให้เอานะ
มันก็จำบ่ได้เนาะ
ได้ตัวคู่เดียวก็เอาพระอาจารย์
ผู้เดียวก็พอ
ครับคู่เดียวแห้งแห้งแกนครับ
เพื่อเป็นจังบุญเนาะค่ะเพื่อโศก เพิ่นอาจสิจองมาจังซี่นะคะ
ทะเบียนรถลากเนาะ ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถลาก
คือตัวน้อยแต่น้อยอาจารย์
ที่บ่เขียนนะ
เดี๋ยวเราก็ไปลอกเอาก็ได้เดี๋ยวไปเขียน
ลอกเอาก็ได้ดอก
เนาะ
บ่เขียนเป็น
โอ้นี่ล่ะแคน
อันที่ฟัง
โอ้ย เลขงามเลยเดี๋ยว
เขาเจ้ามาเนี่ย
เขียนตัวเลขนั่นได้หรอ
เพื่อเพิ่นเปิดเพื่อฮอดเวลาที่เพิ่นสิเปิด
513
อันเลขตัวนี้มันเป็นของไอ้โยมที่เขาเจ้ามาสูบน้ำ มาสูบน้ำแล้วมานอนเฝ้าเครื่อง
ครับ
อ๋อจ้า
ว่า สององค์อยู่เทิงที่สบายแก้วสบาย
ไว้เงินสบายทอง
นี่ ลงไปตบหน้าเรา เรานอนอยู่ เราไปนอนอยู่ผู้เดียว
ครับ
เป็นหยังก็บ่ไปนอนนำหมู่ว่าซั่นเด้
อืม
ตบหน้าแล้ว ก็เลยบอกเลขตัวนี้แหละ
โอ้เพิ่นเลยบอกแม่นบ่ค่ะ
อันนี้คนนอนเฝ้า513โอ้คนบอกได้ตัวนี้
นี่
บอกเป็นตัวได้ตัวนี้ ไปตบนาไปปลุกคือมานอนผู้เดียว
ไปปลุก เรานอนแยกหมู่นะ
เลยบอกเลขความสิบอกเฮ้ยจังใด
บอกเลขพร้อม